สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพ collabo ร่วมกันกับเกม Line Rangers ตอนนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆแล้วสำหรับ collabo นี้ แต่ว่าผมไปสุ่มกาชาโดยการใช้ตั๋วแบบเบาๆน้อยๆ ได้อีกหนึ่งตัวมาเพิ่มก็เลยถือโอกาสนี้ แม้ว่าจะใกล้หมดเวลาแล้ว มาทำการพูดถึงแล้วก็รีวิวกันสักหน่อยดีกว่า ตัวที่ว่านั้นนั่นก็คือ
บิดาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาชื่อว่า อาดัม
สำหรับตัวอาดัมที่ผมสุ่มได้มาจากกาชาก็จะเป็น Ranger ในระดับ แปด ดาว ผมทำเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ Super Master แล้ว ข้อมูลเบื้องต้นตัวนี้เป็น Ranger สายพลังใช้แร่เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ความเร็วในการโจมตีเร็วมาก ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เร็ว แต่ว่าส่วนที่เราเน้นกันพูดกันเป็นพิเศษก็คือในส่วนของ story นะ สำหรับค่าพลังต่างๆเนี่ยก็สามารถมาดูกันได้ สำหรับเรื่องราวก็จะเป็นมนุษย์หมายเลขหนึ่งผู้เป็นบิดาแห่งมวลมนุษย์เดิมพันด้วยชีวิตของตนเพื่อปกป้องลูกหลาน
ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว อดัมและเหล่าสรรพสัตว์ของเขา เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในดินแดนสวรรค์ที่มีชื่อเรียกว่าเอเดนอย่างมีความสุข
สำหรับเรื่องราวของอาดัมเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับอีฟซึ่งเป็นหญิงชายคู่แรกที่ได้อาศัยอยู่ในสวรรค์ แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น มีการกินแอปเปิลไปทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ถูกไล่ตกลงมาจากสวรรค์นะครับสำหรับแอปเปิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลไม้ต้องห้ามที่ปลูกอยู่ในสวรรค์อีเดนเลย สำหรับเรื่องราวเพิ่มเติมเนี่ยก็ผมแนะนำให้ไปศึกษาหาเพิ่มมันค่อนข้างจะละเอียดอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับใน Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพเนี่ย อดัมจะได้เป็นตัวแทนมนุษย์ออกมาสู้กับเทพในคู่ที่สอง แล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำผลงานในการต่อสู้ได้ดีเลยเรียกว่าสูสีกับเทพเลยทีเดียวนะครับใครสนใจเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามกันเพิ่มได้ใน Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเบื้องต้นที่ผมนำมาเสนอ สำหรับในส่วนอื่นที่เราจะไปเพิ่มเติมกันก็คือ ทักษะสำหรับตัวอาดัมในระดับ แปด ดาวก็จะมีการโจมตีสุดแกร่งของมนุษย์ โจมตีอย่างรวดเร็วมองไม่ทัน แล้วตามด้วยท่าเตะอันทรงพลัง ขวานเทวะ สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูยกเลิกสภาวะอมตะของศัตรู สาม วินาทีทำให้ศัตรูชะงัก สาม วินาที สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ นอกจากนั้นอาดัมก็จะมีความสามารถมหาศึกคนชนเทพถ้ามี Ranger อย่างน้อยสองตัวขึ้นไปจะได้รับผลลัพธ์ buff พลังโจมตีมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นแล้วก็ดูกันดีกว่าว่าท่าทางการโจมตีสุดแกร่งของมนุษย์โดยเฉพาะท่าเตะอันทรงพลังขวานเทวะ เมื่อใช้เล่นในด่านแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ stage หลักด่านที่ สองร้อยยี่สิบ จะดูซิว่าตัวอาดัมในระดับ แปด ดาวเนี่ย มีท่าโจมตีเป็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะท่าโจมตีสุดแกร่งของมนุษย์ ท่าเตะขวานเทวะ น่าจะเป็นท่าเมื่อกี้นะ ใช้อย่างรวดเร็ว ท่าโจมตีธรรมดาจะเป็นการต่อยแล้วก็กระโดดถีบ ตอนนี้ก็มาติดป้อมของศัตรูแล้วผมมองว่าท่าโจมตีธรรมดากับท่าเตะขวานเทวะเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ
ดำไม่เคยจะถดถอยหนีและใช้เนตรเทพลักษณ์สวนกลับไปทุกครั้ง
ตอนนี้เราก็ขอถดถอยแล้วก็ขอพักจากการเล่นมาเพื่อทำการอัปเกรดกันดีกว่า เพื่อจะได้เห็นท่าทางการต่อสู้ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยใน Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพเนี่ยการโจมตีของอดัมเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็รุนแรงเหมือนกันเลย ก็ถือว่าในเกม Line Rangers เนี่ยทำท่าทางออกมาได้รวดเร็วเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเราอัปเกรดเพิ่มเติมกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับการอัปเกรดของผมเนี่ยก็จะทำให้เป็นในระดับ Ultra Master Level สองร้อยสี่สิบ กันเลย แต่สำหรับการทำจากระดับ แปด ดาวให้เป็นในระดับ Ultra เนี่ยก็ต้องกดที่การอัปเกรดแล้วก็จะใช้อัญมณีต่างๆรวมไปถึงเหรียญอีก หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น สี่หมื่นสองพันหกร้อย เหรียญ แล้วก็กดขั้นสูงได้เลย อุปกรณ์ก็ยังคงอยู่เช่นเคยนะ กดลงตกลงไปจากตัวอาดัมก็จะได้เป็นผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมในระดับ แปด ดาว Ultra นะครับ
ที่เขาคิดต่อต้านเทพผู้เป็นเหมือนดังบิดาของเขา
หลังจากที่เราได้ผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมในระดับ แปด ดาว Ultra มาแล้ว ผมก็จะทำการเพิ่มให้เป็น Ultra Master โดยการใช้กบดำที่เรามีอยู่ยัดเข้าไป ซึ่งผมมีอยู่ค่อนข้างจะครบพอดีเลย จะต้องใส่เข้าไป ยี่สิบ ตัวสำหรับ Ultra เรโอนาร์ด แปด ดาว ใช้เหรียญอีก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เหรียญก็ค่อยๆใส่เข้าไปได้เลยนะตัวที่สิบแล้ว แล้วก็ใส่ไปอีกห้าตัว เป็นตัวที่สิบห้า อีกห้าตัวก็จะครบยี่สิบตัว แล้วก็กดเพิ่มระดับได้เลย หลังจากนั้นผมก็จะใส่กบเขียว แปด ดาวเรโอนาร์ดเข้าไปเพื่อให้เลเวลอยู่ในระดับ สองร้อยสี่สิบ นะ ตอนนี้มีค่อนข้างจะเยอะเลย ดูซิว่าจะต้องใส่ไปเยอะขนาดไหน น่าจะเยอะเลยทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัดข้ามตรงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าอาดัมในระดับ แปด ดาว Ultra Master สองร้อยสี่สิบ เนี่ย สุดท้ายแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมในระดับ แปด ดาว Ultra Master Level สองร้อยสี่สิบ กันมาแล้ว ก็ถือว่าค่าพลังเนี่ยค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย นอกจากนั้นก็จะได้ทักษะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือผลไม้แห่งบุญบาป รับแอปเปิลที่ร่วงลงมาจากฟ้าและกัดหนึ่งคำ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที เพิ่มอัตราการหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที
สืบเนื่องจากบาปกำเนิดของเขา เขาคือมนุษย์ผู้ชังเทพมากกว่าใครในประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์มนุษย์
ตอนนี้เราอยู่กันใน stage หลักด่านที่ สองร้อยแปดสิบ จะดูซิว่า ผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมเนี่ยมีท่าผลไม้แห่งบุญบาปเป็นยังไง ก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วก็จะมีแอปเปิลอยู่บนหัวของอาดัมแล้วก็หล่นลงมาใส่หัวอาดัมก็จะหยิบมาแล้วก็กัดหนึ่งที แต่สามารถผ่านไปได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ
ผู้นี้มีเหตุผลมากเพียงพอ ให้ตะบันใส่อัดเทพอย่างไม่ต้องสงสัย
ตอนนี้เราอยู่กันใน stage หลักด่านที่ สามร้อย จะทดลองเล่นผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมในระดับ แปด ดาว Ultra กันดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ท่าแรกที่เราเห็นก็คือผลไม้แห่งบุญบาป ที่เห็นอาดัมวิ่งเร็วๆแบบนี้เพราะว่าท่านี้จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่รวมไปถึงเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็อัตราการหลบทักษะ แล้วก็จะมีท่าการโจมตีสุดแกร่งของมนุษย์ เป็นท่าเตะขวานเทวะที่เห็นกันนะ ก็จะเป็นท่าต่อยแบบรัวๆเลย มันจะแตกต่างจากท่าโจมตีปกติตรงนี้
โอ้ ช่างรูปงามเหลือเกิน
เพื่อเพิ่มความสวยงามของอาดัมให้มากขึ้นไปอีกนะเราก็จะทำการสลับจากผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมในระดับ แปด ดาว Ultra Master ให้ไปเป็นในระดับ Hyper Master กันด้วย กดที่ปุ่มสลับได้เลย แล้วก็จะได้ความสามารถเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างรวมเป็น สอง อย่าง จะต้องใช้ Ranger จุติตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ซีซี่ ซ้อนแทงกู ขุนนางเจคอบ คาร่าราชินี รวมไปถึงพลหอกแฟรงกี้ใช้เหรียญอีก สองล้านสองแสนห้าหมื่น เหรียญกดสลับได้เลย อุปกรณ์ก็ยังคงอยู่เช่นเคย จากผู้ชายคนแรกของโลกอาดัมในระดับ Ultra Master ก็จะเป็นในระดับ Hyper บิดาแห่งมวลมนุษย์อาดัม
Man of the Men นี่ท่านพ่อ ฝากตะบันหน้ามันแทนพวกเราด้วยนะ
สำหรับบิดาแห่งมวลมนุษย์อาดัมในระดับ แปด ดาว Hyper Master เนี่ย นอกจากท่าทักษะผลไม้แห่งบุญบาปที่เราได้ดูกันไปแล้ว ค่าพลังมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากในระดับ Ultra บ้าง ก็จะได้รับความสามารถการต้านทักษะความว่องไว มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดว่องไวไม่มีผลเมื่อโจมตี เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นบิดาแห่งมวลมนุษย์อาดัมในระดับ แปด ดาว Hyper Master กันในด่านปิดท้ายวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน stage หลักด่านที่ สามร้อยยี่สิบ จะดูซิว่า บิดาแห่งมวลมนุษย์อาดัมในระดับ แปด ดาว Hyper Master เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ท่าแรกที่เราเห็นก็คือผลไม้แห่งบุญบาป แล้วก็ท่าการโจมตีสุดแกร่งของมนุษย์ กระโดดเตะขวานเทวะ รวมไปถึงท่าโจมตีธรรมดา ตอนนี้ก็ไปติดป้อมของศัตรูอย่างรวดเร็ว แล้วก็เอาชนะไปได้นะครับ
เออ เข้าท่าเลยทีเดียวละ แล้วอาวุธเจ้าอยู่ไหนล่ะ
ครับ ก็จบกันลงไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวอาดัมอัปเกรดให้เป็นในระดับ แปด ดาว Hyper Master บิดาแห่งมวลมนุษย์อาดัมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าท่าโจมตีธรรมดากับท่าการโจมตีสุดแกร่งของมนุษย์เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย แต่ที่ผมชอบจริงๆแล้วเนี่ยก็คือผลไม้แห่งบุญบาปที่ตัวเกมเนี่ยมีการเล่นมุกโดยการให้แอปเปิลเนี่ยหล่นลงมาใส่หัวอาดัมแล้วก็อาดัมไปกัดกินถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้สำหรับโคลาโบ Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพเนี่ยก็น่าจะผ่านพ้นกันไปแล้วเลยทีเดียวนะ ใกล้มากๆแล้วแหละ ผมก็ไม่น่าจะได้มีอะไรเสนอเพิ่มเติมอีกมากมาย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงณวันนี้ ในส่วนของโคลาโบเนี่ยเราเน้นกันเป็นพิเศษพิเศษอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของเดือนที่เป็น Ranger ธรรมดาเนี่ยก็ต้องติดตามกันไปว่าผมจะได้นำเสนออะไรบ้างหรือเปล่าแต่แน่นอนว่าถ้ามีโคลาโบใหม่ที่น่าสนใจมา เราจะได้กลับมาพบกันอีกแน่นอนนะครับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
へえ。
เยี่ยมไปเลยนะเนี่ย